นี้นะคะกองทัพภาคที่สามได้จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ กิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนวมินทรมหาราชมีความหมายว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีแห่งการสวรรคตครบ เจ็ด ปี หรือสัตตมวัตรกองทัพภาคที่ สาม โดยพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ สาม เป็นประธานในการจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตครบ เจ็ด ปีมีคณะผู้บังคับบัญชาข้าราชการหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ สาม ร่วมพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบ รูปถวายเป็นพระราชกุศล พิธีสวดพระพุทธมนต์พระสงฆ์สิบรูป พิธีวางพวงมาลา และกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ กิจกรรมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล ที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ต่อมาแม่ทัพภาคที่ สาม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาปรับภูมิทัศน์ณวัดอรัญญิกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชโดยร่วมการพัฒนาปรับภูมิทัศน์วัดอรัญญิกทำให้เกิดความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามสร้างความประทับใจแก่ประชาชนที่มาประกอบศาสนกิจอีกทั้งยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ไปต่อที่